สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำพริกขี้กาครับ เป็นน้ำพริกแบบง่ายๆทำเก็บไว้ทานกับผัก ปลานึ่งหรือไข่ต้มก็ได้ครับ นำหอมแดงและกระเทียมมาคั่วด้วยไฟอ่อนสักพักหนึ่งครับ จากนั้นก็ใส่พริกชี้ฟ้าเขียว แดง เหลือง พริกหนุ่มและพริกแดงจินดา เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยเพื่อให้สุกเร็วและคั่วง่าย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ พริกใส่ได้ตามชอบนะครับ เผ็ดมากน้อย คั่วไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งก็สุกได้ที่ครับ นำของทั้งหมดมาตำในครก ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว น้ำปลาครับ ปรุงรสตามชอบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ตักใส่จาน ทานกับผักสด ผักต้มหรือปลานึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ